ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์ กับเมนู กากหมูกรอบกระเทียมพริกไทย กรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี ใส่มันหมูแข็งลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิ และน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดกากหมูกรอบกระเทียมพริกไทยลงในภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ แต่งด้วยพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู กากหมูกรอบกระเทียมพริกไทย ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี